แต่แป๊บหนึ่ง
กดแชร์ก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้
สวัสดีครับ
พบกับวิมแล้วก็พี่อ้นนะคะอีกเช่นเคย
ครับผม
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามีรถเข้าใหม่นะคะ ประมาณ สี่ คันนะพี่อ้น
ใช่แล้ว
สี่คันที่คือที่เพิ่งเข้าเนี่ยเข้าไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะคะ ก็เอามาไลฟ์ให้ดูเลยเบตันมีการตั้งราคาเรียบร้อยแล้วล่ะ เพราะรถที่เราเอาเข้ามาส่วนใหญ่เนี่ย สภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะ แปดถึงสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการพร้อมขายเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูคันแรกกันก่อนเป็น BENZ E Coupe นะคะ เป็น E สามร้อย นะ คันนี้เพิ่งเข้ามา
โอ้โห
เมื่อไม่ถึงสอง ชั่วโมง
ใช่ แรปมาทั้งคันนะครับผมสีเทา แรปสีเทานะครับผม
เทาเข้มอ่ะแล้วเป็นเทาเข้ม
อ่า แรปเป็นเทาเข้มนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโล
อ่ะโดยประมาณนะคะ
นะครับผมอ่าเดี๋ยวดูภายใน บอกภายใน two-tone นะครับผมสองสีดำแดงนะครับ หนังแท้นะ หนังแท้นะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สองล้าน
เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเป็นรถปี
เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะคะเป็น Mercedes-Benz E สามร้อย
ครับผม
Coupe เอ เอ็ม จี Dynamic นะคะ เป็นตัว ซี บี ยู นะ อ่า เดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึงคร่าวๆเนาะ อ่ะพี่อ้นลองสตาร์ทไม่รู้ เดี๋ยวเราเอากุญแจให้
เอามาทั้งกล่องเลยก็ได้
ไม่เป็นไร มีอยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสักครู่ อ่า
อ่าสตาร์ทให้ ครับ
รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ชาว Breyton Sure นิดนึงนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจรถมือสองนะคะ สภาพพรีเมียมนะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เบตันชัวร์ ดอท คอม หรือว่าใครอยากดูว่าออปชั่นรถนั้นๆมีอะไรบ้างเรามีรายการ
ตัวนี้เป็นจอใหญ่แล้วนะ
นะคะ
ตัวนี้เป็นจอใหญ่แล้วนะครับ
รถแซ่บเวอร์นะคะ
หลังคาแก้วซันรูฟนะครับ
คันนี้ก็จะเป็นรถศูนย์นะคะ ยังมี Daimler warranty อยู่นะคะ ถึงเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือปีนี้นะคะ
นี่เป็นหลังคาแก้วนะครับ
เป็น panoramic glass นะคะ แล้วก็ภายในเนี่ย ตัวเลขไมล์เขาเนี่ยจะเป็นจอยาวแล้วล่ะนะคะ body เป็น body ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะพี่ยนต์
ใช่
อ่า
น้อยมากเลยนะน้องวิมน้อยมากจริงนะครับผมใครที่หาอยู่ Breyton Sure เนี่ยมีมีเข้ามาแล้วนะครับสี่คูปนะครับ
ขอแก้นิดนึงเป็นโมเดล ดับเบิลยู สองสามแปด นะคะ ขออภัยนิดนึงค่ะ ดับเบิลยู สองสามแปด นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะคะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนิดนึงว่าสภาพรถเป็นแบบนี้นะ ราคานะคะอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเป็น BENZ E สามร้อย นะคะ อ่า สภาพภายนอกคร่าวๆประมาณนี้ภายในประมาณนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากทราบรายละเอียดเดี๋ยวรอติดตามชมในรายการรถแซ่บเวอร์เดี๋ยวจะมีพี่อ้วนแล้วก็พี่อึ่งนะคะเขามารีวิวโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งในช่อง YouTube ของ Breyton Sure นะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันเป็น บี เอ็ม ห้า ซีรีส์ห้าอ่ะ
ซีรีส์ห้าเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับผม
เอฟ สิบ
เอฟสิบ
ห้าสองศูนย์ ดี M Sport นะคะ เป็นตัว เอฟ สิบ เป็นตัว แอล ซี ไอ และ เป็นรถปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน กิโล สีดำนะ อ่ะ เอากุญแจนิดนึง นะ อ่า
แป๊บนะ ผมดูให้
อ่า คันนี้นะคะยังมี
หนึ่งหก
บี เอส ไอ อยู่นะคะ เป็น บี เอส ไอ เนี่ยเหลือถึงวันวันที่สองเดือนสิบเอ็ดปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เป็นดีเซลเครื่องยนต์
อ่า
สี่สูบ
ปี สองพันสิบหก แท้นะครับผมตัวนี้
อ่ะ
นะครับสีดำตัวนี้เป็นตัว M Sport นะน้องวิมตัว
อ่ะ
M Sport นะครับราคาที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์โหน้อยมากเลยนะถือว่าน้อยเลยนะแปดหมื่น
แปดหมื่นหกพันกิโล
กว่านะครับผมใครที่สนใจนะครับสีดำเข้ามาแล้วนะเราอ่ะ มีซีรีส์ห้าเนี่ยอยู่มา สี่ห้า คันนะครับผมห้าสองแปด
ใช่
ห้าสองศูนย์ ดีนะครับผมแต่ตัวนี้เป็นตัวดีเซลนะน้องวิม
ตัวสุดท้ายและ เอฟสิบตัวสุดท้าย
อ่าตัวสุดท้ายแล้วนะครับห้าสองศูนย์ดีเซลนะครับผมตัวนี้เป็นตัว เอฟ สิบ นะครับ
อันนี้ก็เป็นจะเป็นพวงมาลัยใหม่แล้วนะคะ
อ่า
พวงมาลัยใหม่ เกียร์ไฟฟ้า
อ่าเบาะสีน้ำตาลเข้าคอนเซปต์เลย
เบาะสีน้ำตาลเข้มอ่ะ
นะครับผมไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ ใครที่สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมราคาที่อยู่ที่
ภายใน
หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ อ่ะ
ภายในภายใน
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งเพิ่งเข้ามาวันนี้รถเข้ามาหลายคันเลยนะน้องวิมเยอะมากเลยนะครับผม
อ่ะ แล้วก็อีกคันหนึ่งอ่ะไล่ไปเลย
หนึ่งหนึ่งหกไอ
บีเอ็ม
นะครับผม
ดับเบิลยู หนึ่งหกหก ไอ ค่ะ
หนึ่งหนึ่งหก ไอ ปี สองพันสิบสี่ นะครับผมปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น กว่านะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
ค่ะ
นะครับตัวนี้เป็นตัว M Sport นะครับ หนึ่งหนึ่งหก ไอ M Sport ภายในสีแดงเบาะแดง เรามีอยู่สองคันสีขาวแล้วก็มี บี เอ็ม หนึ่งหนึ่งแปด ไอ อีกคันหนึ่งนะครับผมปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ เก้าเก้าเก้า นะครับใครที่สนใจ บี เอ็ม ห้า ประตูก็เข้ามาดูที่ Breyton Sure ได้
เป็นแฮชแบ็กอ่าเป็นรถเล็กๆเป็นแฮชแบ็กนะคะ
อ่า
ปี สองพันสิบสี่ นะคะ BMW หนึ่งหนึ่งหก ไอ M Sport นะคะเลขไมล์จะอยู่ที่ แปดหมื่น กว่าๆนะคะตีไป แปดหมื่น กลางๆนะ ราคาจะตั้งอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะอ่ะ ให้ดูคร่าวๆกันก่อนว่ารถเข้าใหม่เราเนี่ย เราล้างตั้งเลยนะพี่อ้น
ใช่
เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมาซื้อได้เห็นสภาพรถจริงๆว่ารถเราซื้อมาเนี่ยสวยจริงๆ
ถูกต้อง
นะคะไม่ได้บิ้วไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยใช่
เราคัดรถคัดสภาพมานะครับ
อ่ะแล้วไปดู อีกคันหนึ่งเข้าใหม่วันนี้
อ่า
Toyota Vellfire สี่คันเข้าใหม่วันนี้เดี๋ยวไปดู Toyota Vellfire นะคะ สองจุดห้า นะคะปี สองพันสิบห้า สีขาวนะคะ เป็นรถนำเข้าแบบ สามสิบสอง นะคะ สองจุดห้า เป็นตัว แซด จี Edition แล้วนะคะเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะคันนี้เป็นเบาะมิกกี้เมาส์แล้วนะคะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง
ไม่ถึงสองล้านนะครับคันนี้ไม่ถึงสองล้านนะ
ไม่ถึงสองล้านใช่
หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับผมได้สีขาวด้วยตัวนี้เป็นตัว
อ่า
แซด จี นะครับ
กล่องหนึ่งกล่องหนึ่ง
ใครที่สนใจหา Toyota Vellfire Breyton Sure มีแล้วนะครับมีอยู่สองคันสีบอลกับสีขาว แต่สีขาวน่าจะไปเร็วกว่านะครับเพราะราคาไม่ถึงสองล้านด้วยนะครับ
อันนี้ตัวนี้เป็นตัวเบาะหนังแล้วก็เบาะมิกกี้เมาส์แล้วนะพี่อ้น
อ่า
อ่านี่เป็นภายในนะคะเลขไมล์จะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลตีไปแสนหนึ่งแล้วกัน
ใช่
ตีไปแสนหนึ่ง
ไม่ถึงแสน <laughs> เก้าหมื่นเก้านะครับผมก็รถสวยถือว่าโอเคเลยล่ะนะครับผมสภาพภายในไม่มีช้ำรถเพิ่งเข้ามาไม่มีรอยถลอกนะครับ
ให้ดูภายในนิดนึงคันนี้นะคะเป็นรถนำเข้าแบบสามสิบสองนะคะรถนำเข้าสามสิบสองต่างจากรถรถศูนย์ยังไงนะรถนำเข้าแบบสามสิบสองเนี่ยก็คือนำเข้าโดย Grey Market นะคะบริษัทผู้นำเข้าอิสระที่ไม่ใช่ศูนย์ไทยนะคะก็คือนำเข้าทั้งคันแต่ถ้าเป็นรถจดประกอบถ้าท่านเห็นหลังเล่มว่าเป็นรถจดประกอบก็คือประกอบจากชิ้นส่วนเก่านะคะอ่าแต่คันนี้เป็นรถยนต์นำเข้าทั้งคันแบบสามสิบสองโดยผู้นำเข้าอิสระ Grey Market นะคะ
อ่าใครที่สนใจก็เข้ามาคุยกันเข้ามาจองนะครับผมหรือว่าโอนจองก็ได้นะครับผมเราการันตีสภาพให้คุณลูกค้าแน่นอนครับ เนี่ยเราก็อัปเดตรถเข้าใหม่หลายคันนะน้องวิมนะ
อ่า
อัปเดตหลายคันเลยเนี่ยดู ภายนงภายในนี่รถ คันนี้นะเพิ่งเข้ามานะครับผมแล้วก็ยังไม่มีการล้างบิ้วทำความสะอาดแค่ล้างภายนอกขึ้นมา
ใช่ เรามาไลฟ์ให้ดูกันเลย
อ่าเราเอามาไล่ให้ดูกันก่อน
แต่วันนี้ช่วงวันนี้มันเย็นแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาไลฟ์กัน เดี๋ยวเราจะพาไปขับรถที่เข้าใหม่
ได้เลยนะครับผม
อืม
ก็อยากให้ลูกค้าบอกว่าลูกค้าอยากให้ผมขับรถอะไรอยากให้ลองสมรรถนะคันไหน
ใช่ ใช่
ก็ติดต่อเรามาได้นะครับผมหรือผ่านแอดมินมาก็ได้นะครับหรือผ่านเจ้านายผมก็ได้นะครับให้เราขับเฮ้ยอยากให้เซลล์คนนี้ขับรถคันนี้ให้หน่อยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงเราบริการให้ลูกค้า
ใช่ อ่า ไปลองขับให้ลูกค้าได้เห็นสมรรถนะจริงๆของรถคันนั้นๆก่อนนะคะ
ครับผมเดี๋ยวให้ดูรอบๆโชว์รูมนะครับผมก็
อ่ะ
พรุ่งนี้เนาะเราตัดยอดแล้ว
ใช่
แต่ก็ยอดเดือนนี้ก็เป็นที่น่าภูมิใจแล้วก็น่าพึงพอใจนะครับผม
อ่ะ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้เรายังขายได้เรื่อยๆ
อ่าเพราะเราก็ยังขายได้ทุกวัน
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็ยังขายได้
ใช่ค่ะ
คันนี้นะครับใครที่จอใครที่สนใจอยู่นะ
จองไปเรียบร้อยแล้ว
อ่าคันขาวขายแล้วแต่ยังมีคันสีดำสี สีเทาดำ
เท่า อ่ะ
แล้วก็ มีอยู่สองอีกเหลืออีกสองคันนะสีดำกับสีเทาดำนะครับผมสองร้อยกับสองห้าศูนย์นะครับใครที่สนใจเมื่อวานก็ไลฟ์คันคาเยนก็ หลายๆคันเลยเรียงกันไปเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดู Accord อีกคันหนึ่งเหลืออยู่คันเดียวนะครับ Honda Accord ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับผมปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้ไม่ใช่ไฮบริดนะครับเป็นเบนซินล้วนนะ
สองจุดศูนย์อี
เบนซินล้วนเดี๋ยวให้ดูภายนอกกันก่อนนะครับผมปี
อ่ะ
สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับผมใครที่สนใจก็เข้ามาดูก็ได้นะครับที่ Breyton Sure Accord เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถยอดนิยมนะครับผม
มาไวไปไว
อ่าคือ ออเดอร์ลูกค้าเนี่ยก็รอกันเยอะนะครับผมณช่วงนั้นที่เราไม่มีของนะ ลูกค้าบอกว่าให้หาให้หน่อยหาให้หน่อยแต่ตอนนี้รถมาแล้วนะครับรถมีแล้วแล้วก็มีคันเดียวด้วยตอนนี้
เหลือคันเดียวแล้ว เหลือคันเดียวแล้ว
อ่าพอพรุ่งนี้ต้องไปส่งคันขาวแล้วเหลือคันสีบอลคันเดียวสีเทาดำเนี่ยใครที่สนใจ add ไลน์โทรเข้ามานะครับผมคุณอยู่ไกลคนกลัวไม่ได้รถคุณจองมาก่อนเลยนะครับผมคุณจองมาแต่คุณต้องชัดเจนว่าคุณมีคนซื้อแทนแล้วไอ้คนมีคนซื้อที่มีเครดิตนะครับผมแล้วก็เอกสารพร้อมให้ผมนิดนึงนะครับเพราะว่าเรามีเซลล์หลายคน
อ่ะ
นะครับ
ก็สมมุติใครนะคะ สนใจรถมือสองนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดรถคันนั้นๆไม่มั่นใจไม่สามารถเดินทางมาดูได้อยู่ในสถานการณ์โควิดแบบนี้
อ่า
ทาง Breyton Sure นะคะ มีบริการนะคะ ส่งรถมือสองให้ท่านถึงบ้านในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเราส่งฟรีแต่ต่างจังหวัด
ใช่ ใช่ สบายใจได้เลยครับผม
อ่าแต่ต่าง
มีรถสไลด์ออนนะครับ
อ่าแต่ต่างจังหวัดเนี่ยเราขออนุญาตเก็บค่าใช้จ่ายตามจริง
ใช
ตามที่ค่ารถบริษัทรถสไลด์เขาเรียกเก็บเรานะคะ
่
แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูรถมือสองแบบไลฟ์สดหรือว่าวิดีโอคอลนะคะ ทาง Breyton Sure มีเซลล์พนักงานขายให้บริการท่านนะคะ เพียงให้ท่านละ add ไลน์ add มาค่ะ แอท เอ ดี ดี เก้าสี่ตัวนะคะ หรือว่าทักแชทในช่อง inbox Facebook มา เรามีพนักงานคอยฝ่ายโฆษณาเนี่ยคอยตอบท่านอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ
ใช่คอยตอบใช่ ครับผม
อ่า
ก็เราตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าช้าหน่อยกลางคืนเนี่ยเราก็จะรีบตอบให้เร็วที่สุดนะครับผมเพื่อที่ลูกค้าจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วก็มั่นใจในทาง
อ่า ค่ะ
Breyton Sure นะครับผมว่าไม่มีการให้ลูกค้ารอนานแน่นอน
อืม
นะครับผมอ่าเดี๋ยวไปดูรอบๆข้างหน้าเลยนะครับผมล็อกกลางก็ได้ล็อกกลางนะครับผมเนี่ยคันที่ผมบอกว่าเราอ่ะมี บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ ดี หลายคันนะครับผมก็มีคันสีน้ำตาลตัวนี้เป็น แอล ซี ไอ แล้วนะครับผมโฉม เอฟ สิบ ตัวสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเป็น จี สามสิบ นะครับผม ก็ราคาก็โหยอมเยานะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบห้า แท้ด้วยนะครับผมอ่ะ BENZ เรายังเหลือหลายคันแล้วก็มาเยอะมากเลยน้องวิม
อืม BENZ มีเรื่อยๆ
เยอะมากนะครับผมลูกค้าที่โทรมาเมื่อกี้ถ้ายังดูไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวผมพาไปดู ซี แอล เอส นะครับผม ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ สีดำนะตัวนี้ ปี สองพันสิบสอง ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสน ปี สิบสอง นะครับผม คันนี้ ที่ Breyton Sure มีอยู่สองคันนะสีขาวด้วยใช่ไหมน้องวิม เรามีสีขาวอีกคันหนึ่งนะครับผม ก็ใครที่หา ซี แอล เอส อยู่ก็ เข้ามาดูเข้ามาชมได้หรือว่าชมในไลฟ์สดก็ได้ชมใน YouTube ก็ได้นะครับหรือจะขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับบอกแอดมินนะครับเดี๋ยวจะให้ทางเซลล์ติดต่อกลับไปนะครับก็
อ่า
คันนี้ ก็ยังอยู่ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์
ซีซี แอล เอสองห้าศูนย์นะคะ
อ่า นะครับ
แล้วก็มี BENZ C Class แล้วก็จะมีคันหนึ่งอ่ะ
ใช่โอ้มีให้เลือกเยอะ ตอนนี้มี C Coupe E Coupe นะครับผมซี
BENZ ค่อนข้างเยอะ
แอลเอจี แอล เอ คือว่าบอกได้เลยว่าเบต้าเนี่ยมีให้ลูกค้าเลือกเยอะมากนะครับผมซื้อรถเข้ามาแน่นๆเลยเดือนนี้เราซื้อกับห้าสิบคันนะน้องเวม
อ่า
ซื้อเข้ามาแบบรถจอดแบบเบียดกันเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวน้องน้องเวมมานี่มาดูข้างหน้าเลยนะครับ ดูข้างหน้าให้ลูกค้าดู นะครับผมว่ารถเราเยอะนะครับ แล้วก็พร้อมให้บริการพร้อมขาย
อ่าก็มีรถอยู่ประมาณนี้ประมาณสต็อกประมาณร้อยกว่าคัน
ร้อยกว่าคันครับผมไม่รวมเอาไปจอดที่ที่ฝากเขาด้วยนะครับผม
อ่าประมาณร้อยคัน ประมาณร้อยกว่าคันเราก็ยังมีสต็อกอยู่อ่ะ
BENZ E-Coupe ตัว facelift ยังอยู่นะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท เรารีวิวไปหลายรอบแล้วน้องวิมแล้วก็ไลฟ์สดไปหลายรอบแล้วรถก็ยังอยู่นะครับผมอยากขายนะครับผมสนใจต่อราคามานะครับขายได้ขายนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูทางรถตู้รถแวนรถเจ็ดที่นั่งบ้าง
รถอเนกประสงค์
นะครับ อ่าเวลไฟมีอยู่สองคันสีขาวกับสี บรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็มี Hyundai เอช วัน ปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาก็อยู่ที่หนึ่งเก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ปาเจโร่นะครับปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็มี มิว เอ็กซ์ สองคันนะครับแล้วก็ วีโต้
BENZ วีโต้โฟล์คาราเวล
โฟล์คาราเวล แล้วก็คอมพิวเตอร์
โตโยต้าคอมพิวเตอร์
ครับผมราคาผมเชื่อว่าราคาของเราเนี่ยเดี๋ยวแนะนำคันนี้ก่อน โตโยต้าคอมพิวเตอร์เนี่ย Breyton Sure เนี่ยขายถูกมากเลยน้องเวม เท่าไหร่ห้าเก้าเก้า
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้เป็นปีสิบสี่ด้วยซ้ำนะครับผมเราก็ขายถูกนะครับ ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาหาน้องอ้นน้องวิมได้นะครับผมยินดีให้บริการนะครับผมแล้วเรา
อ่า
ก็ตอบ ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับ
เราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบให้นะคะ
อ่าครับผม
จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบหลังไมค์ให้ใน inbox ก็ได้นะคะสำหรับใครที่ไม่ทันใจสามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ
ใช่โทรได้เลยครับผมถ้าตอบแบบไม่ทันใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับผมบางคนก็ติดงานบ้างอะไรบ้างกว่าจะตอบแต่ว่าเราก็พยายามให้เร็วที่สุดนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ลูกค้ารอนานนะอ่าเดี๋ยวเข้าโชว์รูมกันนะครับ
โทรเข้ามาได้เลยนะคะ
โชว์รูมน้องบีมบอกเส้นทางหน่อย
อ่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจรถมือสองนะคะอยากเดินทางมาดูรถมือสองนะคะที่ Breyton Sure นะคะ Breyton Sure ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกค่ะเลยสมาคมชาวปากใต้มาแปดร้อยเมตรนะคะสังเกตซ้ายมือของท่านเมื่อท่านเลยสมาคมชาวปากใต้หรือห้างพาซิโอมานะคะสังเกตเลียบซ้ายซ้ายมือมาท่านจะเห็นสไปเดอร์แมนเกาะอยู่บนตู้โทรศัพท์นะคะนี่คือทางเข้าของเบตันชัวร์เลยเลยไปประมาณนิดนึง
ใช่ มองเห็นได้ชัดเจนเลยครับผมตัวหนังสือใหญ่ๆเลยสีขาวนะครับ
อ่ะ ก็เป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินนะคะบนป้ายสีขาวนะคะอ่าตั้งอยู่เต็นท์เดี่ยวๆไม่ได้อยู่ในตลาดอะไรเลยอยู่เต็นท์เดี่ยวๆเลยริมถนนกาญจนาภิเษกเลยที่นี่นะคะเรามีสต็อกรถมากกว่าร้อยคันแน่นอนนะคะ
อ่า อ่า ครับ ใช่
แล้วมีพนักงานขายนะคะที่เชี่ยวชาญเรื่องไฟแนนซ์พร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ
ใช่
อ่า
ผมเชื่อว่าลูกค้าที่เข้ามาดูรถที่ Breyton Sure เนี่ยผมว่า พี่ต้อง ได้ดูรถครบถ้วนแน่นอนนะครับผมเรามีให้เลือกทุกยี่ห้อเลยนะครับ
อ่า แล้วก็มีหมดรถญี่ปุ่นรถยุโรปแล้วก็มีหมด
ไม่ว่ารถญี่ปุ่นรถอ่า ซุปเปอร์คาร์อ่ามีหมดนะครับรถตู้มีทุกอย่างนะครับผม
รถตู้เราก็มีแต่ส่วนใหญ่นะคนไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เพราะว่าเราเอารถรถตู้เนี่ยมาจอดในด้านโซนนี้ไง
อ่า ใช่แล้วก็รถญี่ปุ่นเล็กๆก็อยู่ข้างในนะครับผม
เราจะเห็นเป็น ได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในโชว์รูมกันแล้วก็ เดี๋ยว แจ้งรายละเอียดลูกค้าก่อน
อ่า
อ่าเดี๋ยวย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครนะคะที่สนใจรถมือสองนะคะ Breyton Sure ให้บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองถึงบ้านท่านนะคะแล้วก็นอกจากเราขายแล้วเนี่ยเราก็ยังมีบริการซื้อถึงบ้านด้วย
ซื้อถึงบ้านเลยนะครับ
นะคะ เราก็จ่ายเงินสดเต็มเต็มจำนวนเลย่
ใช
นะคะแล้วก็นอกจากรถยนต์แล้วเนี่ยเรายังมีป้ายทะเบียนสวยให้เลือกมากกว่า สองพัน ใบนะคะ
ถูกต้องครับผม
สำหรับใครที่สนใจรถสนใจป้ายทะเบียนสามารถ add ไลน์ add มาที่ แอท เอ ดี ดี เก้าสี่ตัวนะคะหรือว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรนะ
แปดสองแปดห้าหกศูนย์สี่ตัว
อะไรนะ
ศูนย์แปดสองแปดห้าหกศูนย์สี่ตัว
ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ สี่ตัวนะคะ
อ่า
ติดต่อมาที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดของเราได้เลย
ได้เลยครับผมแต่ถ้า
อ่า
จะซื้อรถติดต่อที่น้องวิมกับน้องอ้นได้เลยนะครับผม
ได้เลย อ่ะ
เราจะมีโปรไฟล์ของพนักงานอยู่ที่เพจเบตันชัวร์นะครับผม
ทุกคนทุกคน ว่าเราอยู่มีตัวตนที่นี่จริงๆอ่าไว้ใจได้แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้วิมและอ้นขอลาไปก่อนนะคะครั้งหน้าเดี๋ยวเราพาไปขับรถกันนะคะว่าเราจะขับคันไหน
อ่า นะครับผม ครับ โอเค ได้แต่วันนี้มันมันเย็นแล้วนะครับผมแล้วก็
เย็นแล้วอ่าโอ
เดี๋ยวเรามาเจอกันอ่าเจอกันคลิปหน้าดีกว่า
เลิกงานแล้ว ได้ค่ะโอเคสวัสดีค่ะ
นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ